ก็ไม่ค้างก็วนนี่กชเฉีอวไม่เริ่มมาต่ออะไรอย่างงี้วะแกมองไม่เห็นลิงไงวะไม่เห็นแล้วเขากำลังเข้าแถวกันอยู่อ๋อเขาต่อคิวว่าที่จะเข้าวัเนี้ฉันแท๊คฉันรู้ฉันแท๊คคิวอ่ะเพื่ตลกลึกไงคุณเห็นใครมาที่นี่หัวเราะเจริ ก็เรานี่ยอบอยู่เนี่ยบายต้วบอกว่าไม่เห็นแถวไงเออคูแท็กคิวชัดเลยก็เป็นบิสเนสออฟฟิศนะในพาที่3นี่ของบิ๊กแบทเอ้ยไม่ใช่บิ๊กแบทบูมี่จับคิวเนี่เป็นเดอยวูมมองอสุเดอวบมองอสรแว่ามีหมาป่าอยู่ในพวกเรานี่คือมิสเตอร์คร i สต์ว่ You asked me a question. No just... Don't speak to yourself. You are to blame for this. I brought you this news as soon as I could. You are trusted to keep things running smoothly around here. This is a disaster. If anyone's to blame, it's me. You don't need to be yelling at her. Oh, your role in this is duly noted. Yes. Let's talk about that. Sheriff. You are the one charged with protecting the citizens of Fable Town. Your failure to do so <coughs> cost someone their life and the and and life, and the entire community. And the and the community. And and the community. Tell me you've been doing okay. something. Are there any leads? There any okay. Suspects? M Anything. Mm -hmm. Anything at all. Any shred of evidence so, you two know what you're doing. is a person of interest. From what we have gathered, he was last seen the Woodsman. Th the Woodman? That drunk wretch was the cause of this? It's a lead. Anything. Find. Go, get yahoo, in here, if that's if all, all pass, you have to go on. Move... You two need to get a handle on situation quickly. Or... last no. thing we need is all a fable town knowing there's a killer. No yes? Snow. Yes? no Sir? Ah? Call Vivian right this minute and let her know Cleve I'm coming in ma... early for my massage. I will. Where is the bottle of wine you were to purchase? Don't bother me. ช่างแม่งทำเลยไม่ได้ไงวะไหวละทำงานของแกนะอีกน้่พ่อย o ่ fuck y o ่เลยดูเลยไหมมันกำลังจะพูดปักอยู่ะจริงอ่ v คุณ s t p พิ s e d him o f เ more. <plus S 1> all ก i g h นโอเคสนุวห้ามเราไปไงเออสนุนี่ดูไปดูมาก็น่ารักนะฮะ Maybe we should have dragged it out. For what it's worth, yeah. I still think okay. it was better to tell him. Yeah, maybe. <coughs> oh, Crane <coughs> doesn't <coughs> like smoking <coughs> and... Never mind. Smoke away. Where <coughs> are กลับมาแล้วเป็นมันตัวอะไรมีปีกด้วยอซซี่กอลิงเฮ้ยลิงมีปีกตัวอะไรไม่เคยรู้จักก่อนเออเอาที่ขวดวายที่พูดถึงเมื่อกี้เปล่าครับขวดวายของอีอีด็อกมิสเตอร์เคนนั่นบัฟคินบัฟคินฮ e ลโ o miss สวัสดีคุณซโนดื่มอย่างนี้ตั้งแต่ตอนนี้เหรอมันอยู่บนโต๊ะมิสเตอร์อิคาร์ดเคนเมื่อกี้มิสเตอร์เคน m a y เ e ก็เปของมิตอจะไม่ตาแป๋วอยู่ไงบ้างคุณบิ๊กบีฉันสบายดีคุณนี่ยเออต้องเป็นคนเลวดีครับเรา่าจงตอบฟังอทีไปกินไปเอาหนังสือไหมหนังสือที่มีรายชื่อของเฟเบิลไหม ก็ไปเอาหนังสือรายชื่อรู้สึกว่าจะหาว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครสักทีหนึ่งทีนี้เราก็จะหาชื่อจริงของเธอได้นะขณะนั้นก็ลองลองดูในกระจกเฮ้ยกระจกวิเศษบวก้าเถอดใครงับเลือได้ประตูผีมันต้องมีเดยวเดี๋ยเดวเดีวเดวเดีเดอะไรนี่แลมตะเกียงวิเศษปะวะ อีมันจะมีจินนี่จริงเขาบอกวะเดี๋ยวต้องลองวะต้องลองจินนี่จินี้จ๋าจินี้ทินี่นีีแอบมีมีเธอนีนก็จุวิเศษเราค่อยคุยหลัง้วกันครับก็ผมเดี๋ยวต้องสำรวจก่อนครับทาร่เด็กเป็นการ้หยิบแม่งเลยมัาจะเป็นหยิบัวยูสหยิบ ไม s t r well that's not what I have here I c a k t h r ต้องเกี่ยวกับคดีนแน่ๆครับคดีผู้หญิงมีริบบิ้นเหรอทาวเวอร์ต้องเกี่ยวกับหควนด้วยเปล่าโอ้นีมันคดียิ่งใหญ่คดีหัวคนลอยได้ไม่ใช่ dead มอความอันนี้มันเป็นซิกสวอร์ดแล้วหกดาบันก็เก็บเก็บไปทาร์กซิกหรือตรีไม่รู้ไงวิ่งไงดิ๊ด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 ดิ๊นดิ๊ดดิ๊วดิ๊ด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 ดิ๊อดิ๊ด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 ดไ๊ดดิ๊ดดิอเปอเรเตอร์แอสซิสแตน๊์นะเป็นเลขาของคุณมิ๊ดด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 ิรดโอเค กระจุกพิเศษถึงเวลาของนาแล้วนะดูก่อมันจะให้ดูหล่อนะฮะนาแต่ดีกระจกิเศษฉันมีคำถามนะนายรู้กฎหรือเปล่าฉันไม่มีเวลาเลยนายต้องยังไงก็ได้ต้องทำตามกฎนะกระจกเอ๋ยกระจก คุณจะบอกฉันได้ไหมอ๋อต้องพูดกับอีเมลโมนอะไรกันกระจกกระจกวิเศษบอกค่าเถิดไอ้ยวะกระจกวิเศษบอกค่าเถิดมานี้มั้งคับอัี้กระจกวิเศษบอกค่าเถิดมัเป็นขอบคุณอยากรู้จักเฟเบิลคนไหนล่ะก็ฉันไม่รู้จักชื่อของเธอเนี่ยถ้าเกิดนายไม่รู้ชื่อฉันก็ช่วยนายไม่ได้หรอกนะ นั้อยากรู้จักสนุกเน่ย show me snow white not much of a request ก็อยู่ห้องเดียวกันเดียวนี่จะขอทำไมไอ้ตลกเดียมีบัฟคินเนี่ย show me buffkin ตื่นตื่นจะมันไงเอาคิน hey put down the bottle and get to work still looking w o o d m a n show me the woodsman w o o d m a n ทำอะไรอยู่วะ

กลับมาถามก็จะถามเกี่ยบถึงคนอื่นนะก็โน้กมาแล้วหนังสือสามเล่มฆ่าไปหรอวิชาสาม Well I'm sure we'll get it all cleared up ่าโอเคฉันจะทำทุกอย่างให้เคลียร์นะขอบคุณ Thank you นว o ไวน่ารักว่าจริงๆเนี่ยหนังสือ ไอตัวนี้มันตัวมันคือตัวอะไรบับคินเนี่ยก็โอเคยนะคะที่สามนี่ก็เรากำลังหาชื่อแล้วผู้หญิงคนนั้นคือใครแควินติ้ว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 ติ้ติ้วติ้วให้ทาโร่เลยออพวกเธออยู่เนี่ยเอาหายไปไหนหมดอ๋ออยู่นี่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  we'll start with these somewhere in these books. ต้องมีอยู่ในหนังสือววกนี้แน่ๆไนหะนี่น่าจะเป็น Red ร i d i n g h o o ดเนี่ยหนหมกแดงนี่คือ o o d m a นแล้วนี่ก็ใครนไว me. นี่คงเป็นฉันเหระนะแล้วนี่ก็คงจะเป็นเราไม่เห็นนะนะนั่นเป็นหน้าตาตอนที่หน้าตาของนายตอนแรกที่ฉันเจอนี่อ๋อ คนแค่ทั้งเจ็ดครับดิวารแล้วก็มีต้องดูไ้บังคับทุกคนครับวูดแมนเพื่อนฉันเองแล้วก็ขวานของมันแนนก็จำได้ก็หนุ่มหัวแดงอยากเห็นตอนไหนหมวกแดงจะน่ารักหรือเปล่าเรื่องนี้แล้วก็บิวตี้แอนด์เดอร์บีนั่นเองมิวตี้เราไปเจอมาแล้วหน้าตาใครในวอลกิ้งเดยคนหนึ่งภาพมันก็แนวเดียวกันนี่มาแล้วนี่แล้วก็ลูกหมูสามตัว คอรนและพี่น้องของเขารวมทางตัวแล้วก็นี้คือคิงโคหรือเปล่าฉันเคยเห็นสลักนี่สลักใช่ใช่ใช่ใชสลักบนแนหวน Could be her father or husband. This has most f e emblems of t old a y s and usually what family t h e e from. ต้องมีอยู่ในันดีชื่อก็คือ ออเมื่อกี้กเป็นรูปของพระราชาแล้วบอของคนดูคิดได้ไหมเอ้ยตัวอะไรเอ่ยต้องดูให้หมด,ด,ดจ้ะมมเฮ้ยนี่เดี้ยวเดี๋ยวเดียด๋วยวต้องอ่านอันนี้ก็มีคุณคังโคกฮะแล้วก็ันนี้น่าจะเป็นเคนเหรอรรขี้กลัวานายเท่ไง <g ül> ในตำแหน่งที่ดีเลยลว่าทำไมเขาถึงได้มาเป็นหัวหน้าที่ได้วะไม่เข้าใจคันเป็นคนขิดกลัวใช่ไหม <c oughs> แล้วก็มีอะไรเมื่อกี้ยังดูไม่หมดเออมีอนันนี้เขาเรียกว่าอะไรอืมให้ดูอีกใครนี่จะเป็นผู้หญิงใช่ไหมวะแล้วนี่เป็นน่าจะเป็นพ่อของนี้ก็คือผู้หญิงที่เราเจอเมื่อกี้หรือเปล่าแบบเอาขีขวาโอเค ไปดูในหนังสือสมุดสีน้ำตาลเปิดเฮ้ยยะสุดยอดยิ่งใหญ่นี่เลยซิมโบสัญ,ญาลักษณ์ครับร What What I this can't read any of shit ฉันอ่านไม่ออก I can help ฉันช่วยนะนี่ใช่ฉันช่วยนะขอบคุณฮนะ We look out for each other Don't overdo it, Bovkin Translate Bovkin แปลดิ Hmm An exquisite design from the good china of o china a t ท Hall <ท><อ>เป็นหอคอยของอังพวกอขาเป็นสัญลักษณ์ของแต่ละตระกูลหรือเปล่าเด,เดี๋ยวเปิดอ๋อขึ้งบินนี่ก็ผ่านยังเงี้อันนี้เป็นซ mm ินเดอเรลล่าปะวะรถฟักทองด้วยเปิดอ๋อนี่เป็นวูดแมนสัญลักษณ์บนขวานี่้นแล้วก็นี่ไงที่เราหาผู้หญิงคนนี้ไงคาเซนต้านี่อะไรวะแจ็คผู้ฆ่ายากักษ์วะ อีเอ้ยแหวนแหวนแหวนนี่มันแลนสล็อตยังไงมาแลนสลองแลนสล็อตอะไเนี่ยฮานูอาตามภาษจิตเทเรอินโนโพลส์ไอ้ยแหวนนี่มันชัดเลยแหวนนี่แหละฮะเดี๋ยวๆอยากดูให้มันครบว่ะแต่ว่าดูที่หน้านี้กันนะจะดูแพะตัวนี้เอวิชทีภาษาเอวิชท says bricklebit ในมืออนักลกับไรคืออะไรเป็นคำพิเศษทำให้ขี้ของสัตว์กลายเป็นทองสุดยอดลย bricklebit อะไรก็มีสาระอันนีเลยอ่านให้หมดคืออะไร it reads สระของบ้านเจ้าชายกรบสาระของเจ้าชายกรบเจ้าชายกบนะเจ้าชากบหมดยัง เมื่อกี้ผมว่าต้องอ่านตัวดูให้หมดต้องดูให้หมดพาณีนาเนี่ยก็ต้องขอโทษนะเพราะว่าผมอยากสำรวจในเกมนี้มันน่าสนใจเป็นขวานที่ถูกเขาเรียกว่าเบสว่าให้พรนะเพราะว่ามีให้พรในสิ่งที่เราต้องการหาอยู่นี่แหวนนี่แหละมันมาจากไหนครอบครัวหรือเรื่องอะไรชื่อครอบครัวโอ้เล่น Well, I'll look it up, all in Lyra all means every kind of fur in German. Skin. Yeah. No. Like donkey skin, yes. What does it say? Donkey skin girl, also known as Donkey skin, also known as Askin. I prefers to go by the name Faith. Poetic, sure, Faith. The story of Donkey skin. อ๋อน้องกินกินในเรื่องเรียนเกี่ยวกับราชินีสวยงามราชินีอ๋อก็คือพอราชินีตายพระราชาก็เลยหาผู้หญิงที่ที่จะสวยเท่ากับแม่ ก็คืออยากหาความสนคือมาเจอกับลูกสาวนะฮะก็คือคนที่มีคล็อกกินก็คือเป็นผ้าคลุมยิ้สเซ่ที่ทำจากหนังลาผมอ่านไม่ทันตอนนี้ก็คือเพื่อปิดไว้เพื่อไม่เห็นว่ามันว่าเธอสวยอย่างนี้หรอ Should Miss Snow? Yes, please. I it, mark อยากอ่านอีกรอบครับผมอ่านไม่ทันจริงๆเนี่ยปั๊มไงปั๊มเงบตาย อ่านเล่นผ่านเล่นผ่านเด็ดเด็เด็ดตอนเล่นเจ้าชายลอเรนส์นะฮะเจ้าชายลอเรนส์สินะเดี๋ยวขอไปอ่านครับต้องรู้เรื่องราวให้ผมจะเล่าให้คูกคุณฟังไงอุยน้าลายฟองเฟสนะฮะก็คือรู้จักในชื่อว่าดงกี้สกินเกิรลก็คือแปลว่าหนังลาผู้หญิงหนังลากคือเกิดจากเอ็กซัเป็นเวทมนต์ของบ้านเกิดครับกับเสื้อบนหลังเสื้อเสื้อหนังลาเธอะแล้วก็ กับสามีของเธอเธอเป็นผู้หญิงเป็นเจ้าหญิงที่สวยนะแต่งงานกับเจ้าชายลอเรนส์ออลเนเบลลิงคิงดอมอ้าวทำไมมึงแปลแค่นี้ล่ะเขาอา่อานอีกอ่านอีก่ะมุนเดนซิตี้นิวยอร์กวันซึ่งใครดูเธอออเฮอร์ cheap, แมรี่เอชวิทโนมันนี่เฟสฟาวน์เฮอร์เซลเทอร์นิงทริกทูแมคเดเรนออชชีมาใก็ผมอาา่านภาษาอรีกได้ฟังขอโทษทีอ้าวคนนี้คนจะเอาจากเรื่องเรื่องบ้าแล้วไม่ใช่ละ ผมอยากอ่านเนเรื่องครับไม่ได้อยากอ่านอันนี้กูอยากอ่านเนเรื่องมาถูกโอเคดีซูมเงี้ยก็คือเราก็เป็นยังไงที่ผมอ่านผมคงจะแปลผิดนะน่าจะเป็นเจ้าหญิงแต่ยังจะเป็นผู้ชายลอเรนขอชั่วเฟสแหละใช่เราควรจะไปคุยกับผัวเธอสามีของเขาเนี่ยครึ่งบินอีกแหละ มีปัญหาป่ะอย่างน้อยฉันก็ต้องบอกนะใจเย็นกับเครื่องบินเว้ยเสียงดังไปน,นะบางทีต้องบอกเรื่องภรรยาของที่ตายก็จะมาไปต้องไปบอกเขาเองโอเคอืมตาขวาไม่เชียวมีอะไรให้เราดูบ้างตอนนี้ต้องออกจากที่นี่บอกครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออไม่ได้เอ้ยใช่เรารู้จักชื่อเฟสล้วใช่ไหมต้องใช้กระจกวิเศษบอกค่าเทิดครับไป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 เร็ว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  เอเรนเราจะจบพาแล้วจบแล้วชิทารเดี๋ยวค่อยถามกระจกวิเศษว่ก็เถิดบลาบลาเอเบิลบลาบลาบลา about which fable เาด็อยากเห็นเซเบอรนไหนเง้ยตอนนี้เรากาลังมีขึ้นมาเต็มเลยคนของเฟสดีพ่อของเฟสราชอาอาจกรโอ้ตายไปแล้วพราะว่าไม่ใช่พระราชาดูเฟส ฟดช่วยมีเฟดเฟดอยู่ไหน Through powerful magic her whereabouts concealed Unfortunately for you these lips are sealed เอาดีซี่มาซีลอีกแล้วแปลว,ว่าพูดไม่ได้ไก็คือเหมือนกับว่าพยายามจะพูดแต่ว่าปากที่ออกมาบอกว่าพูดไม่ได้ฉันช่วยไม่ได้จริงๆที่ต้องพูดคํานี้เพราะว่ามันเป็นเวทมนต์ครับบอกว่าร่างกายของเธอโดนซ่อนไว้อย่างนี้หรอแล้วจะาชาจะใชายลายอเรนซ์น ตายหรอมีมีดาทำอะไรอยู่มีมีดด้วยมีดเขาอยู่ไ,ไหน,นรู้จัไร,ร่ินลอเรนซ์อยู่ไหนโอ้โหพัดหน้าเบลอนเนี่ยตนะึกเหลือง,องหน้าต่างแดงหน้าต่างกรอบสีแดงนั่นแหลฉันพาไปได้อืม น่าสนใจฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปดูมีอะไรใช้ไหมั่องไ้รบอ้ไอย่าเพิ่งไปอย่าพิ่งไปยไม่ใช้ไพทารไอ้ทารนี้คลบอุลตร้แมนทารลปล่อยสสงหรือว่าเป็นเป็นพิชโชทารเอ้ยตาเ้นเดี๋ยวเอามีสายมหาบิ๊กบีฮะเค บิ๊กบี้ฉัดเองนะคังคุกแหละอยู่นั่นใช่ไหมกลามได้กลามของนายย่ยๆไม่เป็นไรเป็นไรบิ๊กบี้จังมั้งมีคนขึ้นไปที่วูดแมนติงรีบมาที่นี่ก่อนที่มันจะไปก็คือมีคนเข้าไปหาของที่บ้านของวูดแมนนะในห้องวูดแมนก็เลยคือ มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่ทเพลเนี่ยวสามีคุณเฟสยเดี๋ยวค่อยแต่ว่ารู้สึกว่าคุณคังคกมีปัญหาผมต้องไปช่วยแล้วโอ้โหหล่อจริงจริงาแต่ว่าคังคกต้องรอดูเจ้าอ๋อโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะสนูจ๋าขอจบพารนี้ผมขอไปเดี๋ยวๆๆๆนี่มีการไพ่ถา่อะ แปลง่างอุลตรราแมนทาร่ตามงกับมาสเดอร์ลิวคีแปลงร่างผ่านกระจกรู้จักนี่ไมเ่อรพาร์ทนี้จบที่ไอเดะเนนที่ทเอาไรกว่าเสี่ยงก็สำหรับพาร์ทนี้ครับอาทิตย์สามของ The Wolf Among Us ก็ตัวไปเจอท่่นี้นะแกนครับสำรับพาร์ทนี้นครับสวัสดีครับเยอะ 스노자 so no,